ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาซ่อมเจ้าเครื่อง แผงวงจรไฟทางหนีไฟครับ นี่ครับ เป็น แอล อี ดี ครับ ตรงนี้ ปัญหาตัวนี้ก็คือ ลูกค้านำไปเสียบไฟแล้วฟิวส์ขาดตลอดครับ ครับวงจรนี้มันก็ไม่ยากครับ ก็มาไล่คร่าวๆให้ดูครับ ครับตัวนี้ก็ เอาเนี่ย ได้กับนิวตันกับกาวเข้านี้ครับ เป็นไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ ครับ ก็มาผ่านฟิวส์ผ่าน line filter ผ่านไดโอด bridge เป็นไฟกระแสสูงครับ สามร้อย ก็ค่าปลาตัวนี้ก็ มีค่าประจุอยู่ สี่ร้อย ห้าสิบ โวลต์ สิบ นาโนฟารัดครับ ก็มาผ่าน R ตัวนี้ เข้ามา R ตัวนี้ สองร้อย น่าจะ สองร้อย เค ครับ ก็แบ่งไฟมาจ่าย ไอ ซี ตัวนี้ครับ Weber สองสอง เอ ครับ ก็ มาผ่าน หม้อแปลงสวิตช์ เรียงกระแสใหม่ครับ ก็ตัวนี้ก็ เป็นไดโอดนะครับ เรียงกระแสจากหม้อแปลงสวิตช์ให้ เป็นไฟตรงก็จ่ายเข้ามา ภาคนี้ครับ ก็เอาคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เจาะจงอะไรลึก มาเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ ก็ตัวนี้ก็จะแปลงไป ชาร์จถ่าน สิบสอง โวลต์ เนี่ยซึ่งอนุกรมกันอยู่ครับ สามจุดหก โวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์ ก็อนุกรมกันอยู่ก็ได้ประมาณ สิบสอง โวลต์ครับ เรามาเข้าเนื้อหาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า เคยซ่อมตัวอื่นมาเปลี่ยน ไอ ซี Weber สองสอง เอ ครับ เจ้า วี ไอ พี ยี่สิบสอง ครับ นี่ผมก็ได้ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับ เขาบอกว่าเปลี่ยนไปแล้วแต่ ฟิวส์ก็ขาด เปลี่ยนเข้าไปแล้วก็ เสียบปลั๊กฟิวส์ขาดเหมือนเดิมครับ แต่ เขาไม่ได้วัดดูว่า ไอ ซี มันดีหรือเสียครับ ผมก็เลยไล่เช็คใหม่ครับ สรุปว่าปรากฏว่า เจ้า ไอ ซี ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ มันช็อตอยู่ครับ ถึงจะเปลี่ยนใหม่ แต่ว่ามันก็ช็อตอยู่ครับ เกรดอาจจะต่ำก็ได้ครับ ผมจะไม่บอกวิธีว่าวัด ไอ ซี ดีหรือเสียครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปครับ เอาเป็นว่า ผมไล่เช็คดูทุกอย่างสภาพข้างล่างครับ รอยบัดกรีเละหมด ก็เช็คไดโอดไม่ช็อต ทุกอย่าง R ยังไม่ยืดค่า ตัวออปโต้ ก็ ไม่เสียครับ ก็เอา ไอ ซี ตัวใหม่ที่สั่งมาครับ เอามาลองใส่ดูครับ ก็ใส่ก็หันหัวขึ้นข้างบนครับนี่ จะเป็นรอยอยู่ ก็หันหัวขึ้นไป ใส่แทนปุ๊บ เดี๋ยวผมใส่ก็จะมาลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ผม ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเจ้า ไอ ซี Weber สองสองศูนย์ เอ ใหม่ครับ ครับ เห็นหรือเปล่าครับ แล้วก็ ไล่ย้ำตะกั่ว ตรงทุกจุดนะครับ ตรงที่มันรวมอยู่ครับ ครับ ก็ แผงนี้น่าจะบอบช้ำพอสมควรครับ เรามาลองเทสดูกันเลยว่ามันจะติดหรือเปล่าครับเขาเพราะว่า มันมีตัวช็อตเสียบแล้วฟิวขาดเลยครับ ก่อนจะ เสียบปลั๊กก็ต่อหลอดโหลดด้วยครับ หลอดโหลดผมจะต่ออีกที่หนึ่งครับ ป้องกันการช็อตครับ ก็เสียบกันเลยครับ ว่าจะติดหรือเปล่าครับ ปุ๊บ กดว่า ทำงานปกติครับ ไฟติดครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเข้าไปชาร์จถ่าน ชาร์จ สิบสอง โวลต์อีกตัวหนึ่งครับ สรุปว่า ไฟติด ใช้งานได้ปกติครับ จะมี ไอ ซี เจ้า Weber สองสองศูนย์ เอ แล้วก็ เป็น นี่ถ่านก็จะ ชาร์จไว้ แล้วก็ ตัวนี้ถ่านอาจจะเสื่อมสภาพแล้วครับ เพราะว่ามันเก็บไฟไม่อยู่ครับ ก็ คลิปนี้ก็ ก็ฝากไปให้คนที่ซ่อมครับ ว่ามันใช้ในโรงแรมก็ใช้หลายตัวครับ ก็ลองย้ำตะกั่วทุกจุด แล้วก็ ตรง ไอ ซี ครับ ดู อาร์ สองร้อย เค ตัวนี้ครับ ที่จะ แบ่งกระแสไปเลี้ยง เจ้าวีเบอร์ครับ ถ้ามันยืดค่าปุ๊บ ไฟก็สูงเกินก็ตัว ไอ ซี ก็จะระเบิดครับ กับหม้อแปลงครับ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไร พัง ตัวนี้น่าจะ เป็น มายืดค่าหรือเปล่า กับ ตะกั่วแถวนี้ มัน ร่อนครับ ก็เลยไล่ย้ำให้ใหม่ก็ เช็คตัวไดโอดก็ไม่มีตัวช็อตครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ ก็จะส่งคืนเจ้าของครับ สำหรับคนที่ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด ติดตามทุกคนครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ